สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหนังสือเล่มนี้นะคะ ชุดสร้างเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ชุดทักษะสำหรับ พัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ ชื่อทักษะภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่สามนะคะเจอหรือยังคะ หน้านี้นะคะ ชื่อ My name is แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เขาถามชื่อของฉันคือ ชื่อของนักเรียนคือ ชื่ออะไร นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปตัวเองลงในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ และเขียนชื่อ ภาษาอังกฤษของตัวเอง ให้เด็กๆบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้หนูหน่อย แต่ลูกให้นักเรียนวาดรูปตัวเองนะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็วาดเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็วาดเป็นรูปผู้หญิงนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ข้างล่างนี้นะคะ My nickname is ชื่อเล่นของฉันชื่ออะไร เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปค่ะ My name is ชื่อของฉันคือ อันนี้นะคะ ให้เขียนทั้งชื่อจริง นามสกุลจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองคนไหนที่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขียนถูกหรือเปล่า ให้ผู้ปกครองทัก ไลน์มากับคุณครูเลยนะคะ เป็นการส่วนตัวเนาะ ต่อไปค่ะ ข้างล่างนะคะ จะเป็นคำสั่งให้นักเรียนวงกลม พยัญชนะภาษาอังกฤษที่มีชื่อของตนเอง ใครที่มีชื่อตัว A อ่ะวงกลมเลย หรือตัว D นักเรียนก็วงกลมนะคะ ตัว N ใครมีชื่อตัวไหนวงให้หมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีภาพอะไรบ้าง เห็นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวอักษรข้างบนนะคะ อักษรภาษาอังกฤษ เป็น A ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้ว A ตัวพิมพ์เล็ก และ ตัว O พิมพ์ใหญ่ ตัว O พิมพ์เล็ก อันนี้จะเขียนคล้ายๆกันนะคะ คำสั่งก็คือให้เด็กๆ เติมพยัญชนะที่หายไป และอ่านคำศัพท์ พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆดูในวงกลมนี้นะคะ ว่ามีตัว A พิมพ์ใหญ่ กับ A ตัวพิมพ์เล็ก ข้างบนนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ เด็กๆเห็นรูปหรือยังคะ เป็นรูปอะไรคะ อ่า รูปมด เด็กๆจะต้องเอาอักษรภาษาอังกฤษมาใส่นะคะ ตรงนี้ N A N มด ให้นักเรียนเขียนตัว A พิมพ์ใหญ่ใส่ลงไปนะคะ ต่อไปเป็นรูปแอปเปิลภาษาอังกฤษ A apple นักเรียนก็เอาตัว A พิมพ์ใหญ่มาเขียนใส่ลงไปนะคะ อันนี้รูปขวานเด็กๆก็เอาภาษาอังกฤษตัวอักษรตัวใหญ่นะคะ มาเขียนเป็น A axe ขวาน ต่อไปเรามาดูประโยคกันนะคะว่าเขาถามว่าอะไร An ant on an apple เขาถามว่าอะไรคะเด็กๆ เขาถามว่า มดอยู่บนแอปเปิลนะคะ ตัว ant ตัวนี้นะคะ A ให้นะ A พิมพ์เล็กให้นักเรียนลากเส้นตามรอยเส้นประตัว A apple ตรงนี้ให้นักเรียนเติมตัว A พิมพ์เล็กลงไปนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีภาพแอปเปิลกับตัวมดตรงนี้ให้สวยงามนะคะ ต่อไปตัวอักษรตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัว O ตัวนี้นะคะ O พิมพ์ใหญ่กับ O พิมพ์เล็ก อ่า ภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ วัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเติมตัว O O O ox วัวตัวผู้ ต่อไปอันนี้ล่ะคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ปลาหมึกยักษ์ค่ะ ปลาหมึกยักษ์ ให้เด็กๆเติมตัว O O octopus ออกตัว S นิดนึงนะคะ เติมตัว O พิมพ์ใหญ่ ต่อไป ภาพนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปส้มใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษว่า O orange ส้ม ให้นักเรียนเติมตัว O มาที่ประโยคนะคะ เขาถามว่า an orange octopus ให้นักเรียนเติมตัว O นะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นประตัว O พิมพ์เล็ก ตรงนี้เด็กๆต้องเติมตัว O พิมพ์เล็กเหมือนกัน เขาถามว่า ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก ปลาหมึกส้มนะคะ ปลาหมึกส้ม อันนี้แปลความหมายได้ว่าปลาหมึกส้ม ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลเป็นรูปมด นี่สัตว์ทะเลตรงนี้ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆฝึก เด็กๆฝึกพูดไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วย แล้วก็เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูมีการบ้านเล่มภาษาอังกฤษเนี่ยให้เด็กๆสองหน้านะคะ ให้เด็กๆตั้งใจนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นผลดีกับเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆจะได้เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษได้ถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูก็ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานการบ้านเล่มนี้นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยเมื่อเสร็จแล้ว เราค่อยเจอกันหน้าต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ